สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นแกงสองขมตอนที่สองเนาะ เฮาเข้าไปอยู่ในครัว ว่าเฮาสิ มีการปรุงอาหารแกงสองขมแบบใดก็เชิญ รับชมได้เลยครับ
ข้าขอประนมก่อนไหว้ขอพรจากสวรรค์ทวยเทพผู้รังสรรค์เมืองแอนนานแต่โบราณเมืองแอนนานแต่โบ
ถ้าพูดถึง คุณภาพหรือว่าคุณค่าทางอาหาร คือว่า มันมันมันปลอดภัยในเรื่องของสารเคมี พูดไปแล้วนะ เครื่องทุกอย่างนี่ ยกเว้นกะปินะที่เราสิใส่ เราสามารถผลิตเองได้เพราะว่า ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนี่ก็มีอยู่ทุ่งนาเราปลูกไว้แล้ว ตะไคร้ก็หลายเราปลูกไว้เอง เออแต่ว่าหอมกับกระเทียมนี่ซื้อเขาอยู่หอมกับกระเทียมเรา เราบ่ได้ปลูก ปลาแดกปลาร้าก็ได้ซื้อเขาอยู่เนาะว่าแล้วก็ได้ ก็ลด สารเคมีลด วัสดุบางอย่างที่เรามาประกอบ อาหารลงที่มันเสี่ยง ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ปลอดภัย ได้ประโยชน์หลายกว่าเสียประโยชน์ แล้วก็รอจักหน่อยรอให้มันต้มจนว่า ไซยาไนด์ตายจนว่ามันเปื่อยพุ่นน่ะ เร่งไฟนิดหนึ่ง บ่ต้องแห้งหลาย เดี๋ยวหม้อสิไหม้
งามในนั้นชางอนคาศิลาดาน
เราก็จะเริ่มกระบวนการปรุงแล้ว อันนี้คือ ผักขี้เหล็กกับดอกแคที่ต้มแล้ว
ธรรมชาติและวิไลงาม
หั่นนิดหน่อย จะได้ไม่
ห้วยลาน
เป็นเส้นเป็นสายจะได้กินง่ายขึ้นให้มันยุ่ยนิดนึง
ผ่านซอซอกหินไหลเรื่อยผ่านซอ
อันนี้ไปก่อนเราใส่ยะนาง เดี๋ยวใส่หม้อไว้ก่อน
อ้อยมันเลี้ยงชีวีเขียวขจีทั่วแดนดินลูกไว้ได้ขายกินบ่อสังสินอุดม
ยุ่ย เก้า เก้าชิ้น
เมืองบ่อสังสินอุดมเมือง
เสร็จแล้ว นี่จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ
ใต้ฟ้าสีครามคมเย็นสายลม
พอแล้ว
ผ่านภูผา และลิบเลียพนา
นี่ก็จะเป็นได้แล้วผักขี้เหล็กกับดอกแค
เอาสุดขอบฟ้าคือบ้านเฮา
ยังไงใส่เข้าไปแล้วเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็จะเอาน้ำยานางใส่
เมืองคำจำลันตาร้อยภาษา
อันนี้ ต้มแล้ว ไอ้ปั่นแล้วเรียบร้อย
เชิญ
สมัยก่อนใช้มือขยำขยำ
เราท้อง
ปัจจุบันนี้ก็มีเครื่องปั่น
อุ
สะดวกขึ้น
ราทองบ่เงาชื่นอุรา รอยใจลายเหมือนดวงร้อยเป็นพวงแทนบุพา ว่างแนบแทบอุราแทนคำว่าขอพระคุณแทนคำว่าขอพระคุณ
แบบนี้เราก็ใช้มือ
ข้าขอพระนมกร
แต่ถ้ามายองอย่านั่ง
ไหว้ขอพร
ยองยองครับ
เพื่อนุนเจ้าพ่อผู้ทรงบุญคุ้มครองให้ปลอดภัยเชิญคุ้ม
ต่อโบราณบางคนก็บ่ตัดเล็บเด้อยองอย่านั่ง มันก็ อาจจะเพิ่มรสชาติให้อาหาร มันแซ่บขึ้นก็บ่รู้เนาะ โบราณเขาเห็นสั่นแต่ปัจจุบันนี้ก็เขาก็เริ่มมี ความเป็นอนามัยขึ้นนะครับในการที่จะ ปรุงอาหาร นอกจากเจ้าของจะได้ ความเป็นอนามัยส่วนตัวแล้วก็ยัง ในด้านสังคม อะไรไป แต่ผู้อื่นกินก็ต้องคิดดีๆ ตัวเองกินดียังไงก็ทำให้คนอื่นกิน น้ำยานางนี่เสร็จนะครับ ถ้ามันน้อยเราก็สามารถที่จะเติมน้ำได้อีก อันนี้ก็จะยกขึ้น วางบนเตา แล้วก็ เริ่มได้เลยว่า ทีนี้ก็จะเอาเครื่องพวกเครื่องเทศ ใส่เข้าไปตะไคร้นี่ผมจะใช้ระบบหั่นนะครับ ไม่ปั่นหรือว่าไม่ตำ หั่นเข้าไป นี่นี่ก็โค้มโค้มไม่ระวังจะ มือขาดได้ อันนี้ล้างเรียบร้อย เราเองบัด ตะไคร้ก็ในสวนปลูกเอง แล้ว หอม ก็ลอกมันออกหน่อยนะเดี๋ยวว่า ลอกเปลือก แดงๆของหอมนี่ออกหน่อย มันสิบ่ได้ไปลอยองลงอยู่ในหม้อ เอาผ่าเครื่องผ่าเครื่องเพื่อให้มันปอกง่าย ใส่น้ำไว้ก็ปอกออก บางคนนี่ละเมียดละไมก็คือไปค่อยๆปอกทีละหัวทีละหัว อ่า เฮ็ดก็เฮ็ดได้คือกันมันเป็นอารมณ์ศิลป์ในการปรุงอาหารแต่ว่า บางเทื่อเนี่ยเฮาฟ้าวเนาะเฮารีบเฮาฟ้าว มันบ่ทันใจเฮาก็ต้องใช้วิธีลัดรู้จักวิธีลัด นี่คือส่วน ที่เป็นหอมหัวแดงใส่เข้าไปครับ ก็เตรียมไว้ตัวใดเราก็ใส่เข้าไป เท่าที่มีประสบการณ์เฮ็ดมานี่ บ่บ่มีคำว่าโอ้ใส่หลายโพดมีเทื่อนะ ใส่นี่แฮง แฮงดีแฮงหอม แต่ว่าคันใส่หลายอีหลีมันก็แน่นอนเรามันก็ต้องบ่ดีแล้วครับ อันนี้เป็นกระเทียม เดี๋ยวเราก็ต้องทำให้เกิดเสียงดังซะหน่อยนะตึ๊บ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  จะได้ออกรสชาติ ยังไง บีมันหน่อยเนาะ เพื่อที่จะได้ บอกง่ายขึ้น หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หม้อเริ่มจะเดือดแล้วปุดๆแล้ว นี่ก็ใส่ได้เลย ทีนี้เรื่องของพริกนี่ พริกนี้เราปลูกเองครับกินทั้งปี ที่นาที่นามีพริกนี้ กินทั้งปีเลยครับ อันนี้เป็นพริกที่ซื้อมาจากตลาด วันนี้วันนี้เรางดใช้ พริกนี้ พริกนี้เราจะใส่ ก่อนที่จะยกหม้อลงจากเตาประมาณสัก สามนาทีหรือห้านาที ถ้าใส่ตอนนี้ใส่เข้าไปนี่มันมันจะเผ็ดมาก ก็เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน นี่ เครื่องอีกอย่างก็คือเรื่องกระชายนะ กระชายเราก็จะใส่ใส่ตอนนี้เลยกระชายมันจะได้หอม เตรียมมาเยอะแยะเลยนะเราไม่เอาทั้งหมดหรอก เอา ละเอียดหน่อยก็คือทำเป็นกระชายฝอย ครับ อันนี้อย่างที่บอกมีดคมๆนะในระหว่างนี้ เดี๋ยวเนื้อติดไปด้วยนะ ที่จริงแล้วเตรียมไว้ล่วงหน้าแต่ว่าอันนี้เราลืมเตรียม เรามาเตรียมตอนนี้ โอเค นี่ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ลงไปในหม้อ อันนี้ก็คือแมงลักหรือผักอีตู่ กับหอมที่จริงแล้วถ้ามีผักชีบ้านนะยิ่งจะดีเลย นี่ผักชีลาวนะมันแซ่บเลย แต่อันนี้ไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรรสชาติก็โอเค ล้างไปก่อน อันนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องใส่ ต้องใส่ น้ำปลากะปิแล้วก็ปลาร้า เพิ่มรสชาติ กะปิใหม่ๆ อันนี้ก็พอนะ ปลาร้า ประมาณนี้พอแล้วปลาร้า แล้วก็น้ำปลาน้ำปลาใส่จริงแล้ว ชิมก่อนปรุงก่อนค่อยใส่ก็ได้แต่นี้เราเราเราใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไร ใส่เข้าไปก่อน เราดูแล้วรู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยไปนิดนึงนะครับ เราเลยจะเพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ พูดว่าอะไรในคลิปนี้เพิ่มน้ำใส่น้ำเพิ่มน้ำเข้าไป รอให้มันเดือด ครับก็มา <coughs> ถึงขั้นสุดท้ายในการ ปรุงรสเนาะ ตามที่บอกไว้ก็คือ พริกนี่จะใส่ก่อนที่เราจะยกหม้อลงจากเตาประมาณ สามถึงห้านาทีหรือ สองถึงสาม นาทีก็แล้วแต่ ถ้าเอาใส่ทันทีในหม้อเลยก็เฮ็ดให้ มันสิเผ็ดเกินไปส่วน ผักอีตูนี่ใส่ที่หลังใส่แล้วก็ เอาหม้อลงเลย การชิมบัดนี้ เราจะบ่ สิบ่ตักออกมาชิม จากหม้อแบบนี้ ถือว่า มันบ่สุภาพกับมันบ่ถูกสุขลักษณะเราจะต้องตักเอาน้ำแกง เสร็จแล้วก็เอาช้อนมาตักอีกทีหนึ่ง แล้วก็ชิมเบิ่งว่า มันขาดรสใด อันนี้ซิมแล้วแซ่บบ่ผมบ่ต้องใส่หยังอีก ขั้นต่อไปก็คือ ใส่ ใบแมงลัก เสร็จแล้วก็ปิดฝาพอมันเดือดปุ๊บๆเอาก็ปิดปิดแก๊สทันทีเลยนะครับ คือว่า ปิดแก๊สเราก็ยกลงจากเตาหรือบ่พอยกลงก็ได้ถ้าเราปิดแก๊ส ปิดฝาหม้อให้มันเดือดปุ๊บๆปิดได้ นี่ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการขั้นตอน การแกงผักแค่ใส่ดอกแค่ใส่ผักขี้เหล็กนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนเราไปเก็บ ดอกแค่เก็บยอดขี้เหล็กนะครับ อ่าแล้วก็มาเฮ็ดกระบวนการใดแน่ ปรุงการปรุงใส่อย่างแน่ วันนี้แกงล้วนๆบ่มี หมูสามชั้นบ่มีปลาทูเค็มบ่มี กากหมูนะครับแกงก็แค่กับขี้เหล็กล้วนๆ ซ้ำนี่ก็เป็น อาหาร เด็ด อาหารหม้อใหญ่สำหรับ การ เป็นอาหาร อาหารเช้า บวกเที่ยงเรียบร้อย เนื่องจากว่าหลังคาตรงนี้เตี้ยนะครับ ถ้าแดดจะจัดมันสิฮ้อนเขาก็เลยใช้ระบบฝนเทียมเราจะเปิด เปิดให้ฟังเสียงฝนเทียม ครับ อันนี้คือเสียงน้ำที่มันปั่น บนหลังคา เดี๋ยวผ่านมาพุ่นก็จะเห็นว่ามี เม็ดของน้ำที่มันกระจายออกไปครับ อันนี้ก็โอเคนะปิดได้แล้วครับเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ถ้าเรา ขยับมาทางนี้ก็จะเห็น ฝนเทียมน้อยๆ ฝนบ่ตกเข้ากับเฮ็ดฝนจำลอง เพื่อกันความร้อน ก็ มนุษย์ก็ เป็นจังซี่ละนะครับ คิดแก้ปัญหา ครับสำหรับคลิปการเฮ็ดอาหารคือแกง ดอกแคผสมผักขี้เหล็กสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ